สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับแนะนำตัวก่อนเลยว่าวันนี้ยังไงอะไรยังไงบ้างกับแฟน
ครับ
ครับ
งั้นเราแนะนำตัวกันดีกว่าครับ
ครับผม
อ่า
ครับ ครับ สวัสดีครับผม Longlee นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาร์มครับ
สวัสดีครับผมพักครับ
สวัสดีครับผมม่อนครับ
สวัสดีครับผมท็อปครับ
สวัสดีครับผมคริสมอนครับ
เย้
ๆสำหรับวันนี้ครับ Freshie Night First
กินนี่
Screening เป็นยังไงบ้างคะกับการเตรียมตัวครั้งนี้
ครับผม
ก็ด้วยที่มันเป็นการเปิดตัว อี พี แรกเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ พวกเราก็ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามันคือ
มาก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 
อี พีแรกที่เราจะได้เห็นสิ่งที่เราทำลงไป
ต้องบอกว่า
ครับผม
ทำลงไป
สิ่งที่เราทำลงไป
ทำลงไป
แล้วไม่ได้เห็นแค่พวกเราด้วยเห็น
เออ
ใช่
พร้อมกันทั่วโลก
ทั่วโลก
โอ
เออ
้ย
ครับผม
คือเราไม่มีใครได้เห็น spoil จากผู้กำกับจากผู้จัดเลยสักคน
มีมาบ้างแล้วล่ะครับมันเลยทำให้เราตื่นเต้นมากแล้วครับผม
มีมีมีบ้างเล็กน้อยครับ
ใช่
เออ
ครับ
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 สำหรับ อี พี ศูนย์ที่ปล่อยมาที่มันจะมีฉากบางฉากที่เห็นมาแล้วอะไรเงี้ยกับสิ่งที่จะได้เห็นใน
ครับผม
อี พี หนึ่งมันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง
โอ้แตกแตก
โห
แตกต่างมาก
แตกเยอะเลย
แตกต่างครับใช่
แตกแตกแตกเยอะเลย
นะครับผม
แตกต่างเยอะเยอะๆเลยฮะ
เออเออยังไงบ้างคะเรื่องของเนื้อเรื่องไหมหรือยังไง
ด้วยเอ่อใน อี พี ศูนย์เป็นแค่เบื้องหลังครับผมก็ยังไม่มีการแบบว่าใช้มุมกล้องที่โฟกัสเฉพาะกลุ่มเราว่าเราสื่อสารอะไรกันบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ครับก็พอมันมีอะไรที่แบบมันเป็นจุดโฟกัสเราอ่ะก็ทำให้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเรารู้สึกอะไรพูดอะไรไปบ้าง
ครับผม
ใช่
แล้วก็ได้เห็นมุมเรือนร่างต่างๆของ
ครับ
เออเดินร่างด้วยอะไร
แต่ละคนนะ
ครับผม
เออ
เรียกได้ว่าเห็นเห็นเป็น
แต่ละคน
story ของแต่ละคู่ครับผมอ่า
อ่า ประมาณ
<laughs>
ว่าแบบ
นั้นดีกว่า
เรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า อี พี ศูนย์ที่มองเห็นลงไปเนี่ยมันไม่ได้เล่าเรื่องราวขนาดนั้น
ใช่ครับ
อืม
แต่อี
ครับ
พี หนึ่งที่ทุกคนจะได้ดูวันนี้ครับผมมันจะเริ่มเรื่องราวจุดเริ่มต้น
เออ
ของความรักของในแต่ละคู่ครับผม
อืม
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อี พี ศูนย์บอกอะไรไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับผม
ไม่ได้ครับ
เป็นการเกริ่นนำเฉยๆอ่
เป็นการเกิด
ว่าอย่างนั้นไปดีกว่าครับผม
าดีกว่าครับผม
กับ อี พี หนึ่งค่ะของแต่ละคู่เองจะได้เห็นอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ่ะ
อืม
อ่าเขาเปิดก่อน
เออ
ครับผม
ครับผม
ได้เลยครับ
ได้ครับได้
ก
ครับผม
ตูด็
จะได้เห็น character ที่ชัดเจนของนายและไมค์
อ่
ครับผม
ชัดมากมากๆ
า ครับ
แล้วก็จะได้เห็นปมตั้งแต่แรก
ครับ
ๆแบบเป็นการเกริ่นว่า
เออ
เอ๊ะสองคนนี้มันต้องมีอะไรแน่
มันยังไงนะ
ๆ เลย
มันยังไงนะ
ครับ
ครับผม
มันยัง
ครับ
ที่แบบชัด
ไงนะ
ๆ เลยครับ
มันต้องแบบต้องต้องกลับไปคิดอะครับว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาในปัจจุบัน
เออ
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับ
อันนี้สำหรับคู่แรกเนาะอ่ะคู่ต่อไปล่ะคะยังไงบ้าง
ครับ
ก็สำหรับคู่ผมครับแน่นอนครับ อี พี นี้ก็น่าจะได้รับรู้เกี่ยวกับเส้นทางของเรื่องราวของเราฮะว่าเราเจอกันได้ยังไง
เออ เออ
ทำไมเราถึงรู้จักกัน
ครับผม
อืม
แล้ว
ครับ
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้จุดเริ่มต้นของพวกเราแน่นอนครับทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันคือ One Night Stand
อืม
แต่ว่ามันจะโผล่ให้เห็นแค่ไหนเรื่องราวจะ
อ่า
อืม
เป็นยังไงติดตามได้ครับผม
โผล่ให้เห็นแค่ไหนด้วยใช่ไหมแปลว่ามัน
ครับผม
ใช่
โผล่
โผล่มาเห็นแน่
รับประกันอย่างนี้เลยฮะ
ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงโผล่อะไรแบบ
ๆอืม
เฮ้ย
ร่าง
อะไรนะ
ซีนซีนที่แบบมีความสัมพันธ์
เรื่องราวใช่ไหมฮะ
เรื่อง
ไง
อ๋อเรื่อง
ราว
ครับผมใช่
ราวของซีนนั้น
ไม่ใช่ซีนแต่ที่เราคิด
อ๋อ โอเคครับ
อ๋อ
ๆมัน
ผม
คิดได้ครับผม
ก็อ่ะ
คิดได้ครับ
คิด
ไม่
เออ
คิด
แปลกที่จะคิดได้นะ
อืม
อาจจะมีมาแบบว่าเป็นแบบเนาะ
เออไม่แวบ
ไม่ นะก็ไม่นะอย่าง
ไม่แบบ <laughs> เออ
ครับผม
นี้เลยผมบอกให้คู่นี้
อย่างอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
อย่างนี้เลยฮะอื้อหือ
หมายถึงเล่นดี
อ่า
อ่า
ไม่อ่าครับ
ครับผม
ใช่ขอบคุณครับผม
อ่าดีกว่า
โอเคเอาละมาคู่น้องเล็กอย่ายอมยังไงบ้าง
ครับผม
ครับผม
ครับ เป็นเรื่องราวของเพื่อนคือจุดเริ่มต้นของเราก็ สตาร์ทมาจากการเป็นเพื่อนก่อนฮะ
ครับ
อืม
ครับ
มันจะค่อยๆไปครับจากอย่างสองคู่ก่อนหน้านี้ก็คือ
อืม
ครับ
เขาจะชัดเจนแต่คู่
อืม
อืม
ของผมว่ายังยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น
อ่
ครับ
อืม
ในอี
า
พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เปิดตัวของพวกเราสามคน
ใช่ฮะ
เออ
ครับ ไม่แค่สองคน
อืม
เพราะ
อืม
ใช่ฮะ
ว่าเรามาเป็นเพื่อน
นะ
เอ
ใช่
อ่าเอ้ยอีก
้ย
มาแบบเป็นแก๊งนะฮะมา
คนหนึ่งอยู่ในนี้ไหมคะ
เอ๊ะอยู่หรือเปล่านะ
เป็นแก๊ง เนี่ยเป็นเป็นแก๊งเพื่อนผมเองใช่
เออ เออเหรอ
ครับ
อ่าแปลว่าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของทุกๆคู่เลย
ครับ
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 พูดถึงแต่ละบทบทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในฐานะนักแสดงเองที่แสดงไปแล้วรู้สึกตื่นเต้นกังวลใจอะไรยังไงบ้างคะพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
อืม
ก็มันมันตื่นเต้นซะมากกว่าครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ของเรา
ครับ
ครับ
อืม
ซึ่งพอเราได้ดูไปแล้วมันต้องมีความโลภในตัวเราแบบเฮ้ยถ้าเรากลับไปเล่นอีกเราจะเล่นให้อีกแบบนึงให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้มันกลัวตัวเอง
อ่า อืมอืมอืม
ใช่ใช่
ตอนนี้ครับ แต่ว่าณตอนนั้นผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ยมันดีที่สุดแล้วในณตอนนั้นมากๆครับผม
อืมครับใจครับ
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่เสียดาย
ไม่เสียดายเลย
ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามครับ
แต่ก็คาดหวังเนาะว่าแฟนๆจะชอบ
ครับ
ก็คาดหวังครับ
ครับผม
อืมพี่อาร์มนะครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นตลอดนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วล่ะเราได้แสดงไปมันคนละบทบาทกันวันนี้ ในวันนี้เรากลับมาดูอย่างเงี้ยก็เรากลับมาย้อนดูตัวเองเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันตื่นเต้นนะแบบเรากลายเป็นผู้ชมแล้ว
อืม อืม
หลังจากที่เรา
อืม
ทำการแสดง
ใช่
อืม
เสร็จไปเรากลับมาเป็นผู้ชมแล้วนะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าแบบอยากให้แฟนๆชื่นชอบเพราะพวกเราก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้เต็มที่อะครับใช่
อืม
ครับ
ก็เลยอยากจะแบบ ก็อึ๊บอะก็แบบ
เอ้ยคาดหวังเนาะอืม
คือ ใช่มาเลยมาเลยอยากอยากมีความคาดหวัง
อืมแต่คิดว่าไม่ผิดหวังแน่ๆ
ในใน ครับผมต้องไม่ผิดหวัง
ครับผม
ครับ
แน่นอนครับ
เออมาพี่พัก
ครับ
อ่ะก็สำหรับหมอกันนะครับ แล้วบทเป็นหมอกันก็จริง ๆ ก็จริง ๆ อยากให้ทุกคนเอ่อเล่นเทรนด์นะครับ แล้วเราก็อยากเห็นทุกๆการ support นะครับ ทุกๆคอมเมนต์เลยครับ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยว่าทุกคนรู้สึกยังไงชอบซีนไหน best scene ของคุณคืออะไร
อืม
คือผมเข้าไปอ่านไม่ว่าจะเป็นในแง่ลบหรือแง่บวกครับ สิ่งที่มันตอบผมคือผมเอามาพัฒนาตัวเอง
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราทำเต็มที่แล้วครับ อย่างที่น้องๆบอก
ใช่ครับ
คือเราเต็มร้อยไปแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากเปิดใจให้กับ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม แค่นี้พวกเราก็ happy แล้วมี
ชื่นใจแล้ว
happy แล้วครับ
ความสุขแล้วฮะ
ครับผมชื่นใจ
อย่าง feedback มันสำคัญยังไงเพราะว่าบางทีพี่พักบอกว่าลบก็อ่านนำมาปฏิมามาปรับตัวเลย
คือจริงๆผมบอกเลยว่าเอ่อมันสำคัญมากๆสำหรับนักแสดงครับ เพราะว่าเราไม่เคยได้ยินในการคำชมจากที่อื่นเลย นอกจากเสียงเสียงแฟนๆเนี่ยแหละครับเสียงคนดูทุกคนจะเป็นเสียงหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองครับ
แฟนๆของเรา
อืม
คือแน่นอนว่ามันไม่ใช่เสียงเดียวครับ มันมีหลายเสียง แล้วในแต่ละเสียงมันมีความแตกต่างครับ
ถูกครับ
ซึ่งความแตกต่างนั้นมันจะทำให้ตัวผมและทุกๆคนได้พัฒนาขึ้นมาอีกไม่ใช่แค่พวกเราครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นทีมทุกทีมนะครับที่ตั้งใจฟันฝ่าแบบทุกๆอย่างเลยครับ
อืม
ผมคิดว่ามันจะเป็นกำลังใจมากๆอย่างหนึ่งของพวกเราครับ
พี่มันล่ะคะ
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกยินดีด้วยที่แบบว่าวันนี้พวกเราก็จะได้ดู อี พี หนึ่งกันแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยู่ในการแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทำงานกันเต็มที่มากๆครับผมก็รู้สึกคาดหวังแล้วก็อยากให้คนดูทุกคนที่ได้ดูรู้สึก
อืม
enjoy แล้วก็สนุกไปกับในเรื่องนี้ครับ
ครับ
ครับ
มันยากลำบากแค่ไหนคะกับบทเราความฟันฝ่ากว่าจะมาถึงตรงนี้
คือถ้าเป็นบทผมหรือว่าคือมันผมว่ามันยากทุกบทแหละครับ ทุกตัวละครมีความลึกของมัน สิ่งที่ยากผมอาจจะเป็นเรื่องอากาศก็ได้ เพราะว่าที่เราไปถ่ายทำมามันมีเรื่องของฟ้าฝนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่ว่าก็ผ่านมาได้ไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ
ไม่มีครับผมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ เพราะว่ามีคนรักษาให้
นี
แหม
เ
โอ้ย
อยู่กับคุณหม่อทั้งทีเนาะ
อ ครับผม
พี่ท็อปพี่ท็อปไงบ้างครับรู้สึกไงกับ
ครับ แน่นอนว่าตื่นเต้นอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็คือ ครั้งแรกอะครับ
อืมก็ใช่เชื่อ
คือ
เออครั้งแรก
ถูกครับ
มันมันมีความตื่นเต้น
เข้าใจ
เพราะว่าผมอะเหมือนได้เปิดโอกาสตัวเองให้มาทำอย่างอื่นนอกจากเรียนหนังสือครับ
อืม
อืม
เพราะว่าตอนแรกผมแทบจะเป็นแบบ
นอนหนังสือเลย
หนังสือเลย
อืมอ่านแต่
อืม
แล้วก็ในเมื่อได้โอกาสจากพ่อมาผมก็
หนังสือ
ทำให้เต็มที่
ต้องรับเอาไว้ครับ ผมก็เออ
เออ
แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ผมก็จะไม่เสียใจ
อืม
เออ
หลังจากดูอี
ครับ
พี หนึ่งนะฮะ
<laughs>
ได้บอกกับคุณพ่อยังไงบ้างคะได้รับโอกาสนี้มาละ
ขอบคุณมากครับป๋า
อืม
เออ
ก็ผมจะรอ อี พี สองครับ และรอเรื่องต่อไปครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้โอ้โห
เขาขายของแล้วไง
อ่า
คิดว่า
ก็แน่นอนครับอย่างที่ทุกคนบอกก็คือตื่นเต้นคือทุกคนในนี้คือตื่นเต้นหมดเลยครับ
ครับใช่
อืม
ซึ่ง
ใช่
จริงๆมันเป็นการร่วมงานครั้งแรกของทุกคนครับแล้วก็อุปสรรคการทำงานนี่ถือว่าหนักมากเพราะว่าเราทุกคนต้องไปทำงานหรือว่าถ่ายที่ต่างจังหวัดนะฮะก็มีอุปสรรคแค่นี้แหละครับแล้วก็จะไม่เสียใจเลยกับสิ่งที่ถ่ายไป
อืม
เพราะคิดว่าทุกคนในเนี้ยทำเต็มที่หมดแล้วครับ
อืม
ครับ
ระหว่างที่ถ่ายทำเรามีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับเพราะว่ามันต้องทำงานเป็นทีมเวิร์ค
อ่าก็ด้วยที่มันเราเจออุปสรรคมากมายทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้านสภาพอากาศทั้งด้านอะไรต่างๆ
อืม ครับ อืม
ปัจจัยภายนอกอืม
มันก็ ปัจจัยภายนอกนะครับก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกันแค่หกคนนะเว้ยณณตอนนั้นอ่ะมีกันแค่หกคนนะถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ไม่มีใครไปต่อกับเราได้นะ
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเราไม่เต็มที่เราก็พยายามให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันรู้สึกว่า
ใช่ครับ
มันทำให้ผมได้เห็นครับว่าทีมเวิร์กจริงๆครับ
อืม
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 ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยอมรับว่าน้องๆและพี่ๆเต็มที่กันมากๆครับ
ครับผม
อืม
ครับ
อ่ะอย่างเช่นเราได้ไปดูในแอปพลิเคชันหนึ่งก็บอกว่าเป็นสิบแปดบวกเนาะอ่า
อ่าครับ
อ่า
แล้วก็ไม่ก็ไม่อาจจะแบบข้ามเรื่องนี้ไปได้เรื่องของ
ครับ
love scene หรือว่า เอ็นซี
ครับ
ต่างๆมีอะไรจะขิงกันไหม
โอ้ยไม่ขิงดีกว่า
มันมันมันคนละทางดีกว่าครับ
คือ
ก็เลย
เราไม่ทับลายกัน
คือ ใช่ครับเขาเรียกว่า
คนละคนละ mood คนละ mood เลย
ความรักในแต่ละรูปแบบดีกว่าครับ
เออ
ครับ
ซึ่งซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะดูได้ว่าคุณชอบรูปแบบความรักแบบไหนนะ
เออ
ใช่
ครับ ซึ่งในใน Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมก็มีครบทุกรูปแบบที่ให้ให้คุณได้เข้ามาสัมผัสกันครับ
เออ อะอย่างรูปแบบของพี่พพี่พลเองมันเป็นรูปแบบยังไงล่ะก็ขาย
ยังไงดีฮะ
แน่นอนว่าจริง
ของหน่อย
ๆ จุดเริ่มต้นของความรักเรามันเกิดจากคำว่า one night stand ครับคือการเริ่มต้นของคืนเดียวที่มันจบกันไปครับ
เออ เออ
ความร้อนแรงติดตามดูในซีรีส์ครับ แต่ว่า
เออ
นั่นคือแค่จุดเริ่มต้นของเราสองคนครับ
อืม
อืม
มัน ทำให้อะไรทำไมเราต้องมาอยู่กันต่อ
อืม
ในเมื่อจริง ๆ มันควรจะจบแค่คืนนั้นนี่ทำไมเราสองคนต้องมาเจอกันต่อแล้วเจอกันไปเรื่อยๆ
เออ
แล้วอุปสรรคของเราที่เข้ามาคืออะไรทำไมใครสักคนหนึ่งต้องยอมเปิดใจแล้วอะไรคือปมของเราติดตามได้ครับผมครับ
เออ มันมีเหตุผลของมันเนาะ
ครับ
ใช่ครับทุกอย่างเลย
น้องๆรีวิวหน่อยค่ะของพูดนี่เขาเป็นยังไงบ้างเอาพูดเองเขาอาจจะพูดไม่ได้
ว้าย
โอเคผมนี่โอ้โห
ครับผมก็ อย่างที่เห็นอยู่แล้วก็คือ
ถ้าพูดไปจะเป็น spoil หรือ
ครับ
เออมันก็จะมี
เปล่าวะ
เออ
spoil บ้าง
นิดเดียวพอดีกว่า
มันเอานิดนิด
นิดเดียวนิดเดียว
กัดผ้าแล้วกัด
เดียวนะ
นิดเดียว
ผ้าอีกอะ
นิดเดียวก็คือดีเลยฮะ
เออ
ไอ้
<laughs> ก็
ดีเลยล่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็
ก็เป็น
อืม
เอ็น ซี ละกันเป็น เอ็น ซี ที่ผมบอกเลยว่า ผมเองอ่ะ ยังรู้สึกว่ามันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
อื
แบบว่าอืมอ่ะ
ม เออ
จิกหมอนแทนอะไรเงี้ยก็แบบมันก็จะ
ไม่ไม่อยากพูดเยอะไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เผ็ดดุดัน
spoil
ดูแล้วเหงื่อออกเลยไหมคะ
แซ่บอยู่แล้ว โอ้โห
โอ้โห
สุดๆเลยฮะ
ผมต้องไปอาบน้ำอะครับ
น้ำลายย้อยอะ
ต้องอาบน้ำเลยเหรออาจารย์ได้เสร็จ
โอ้
อ๋อมีอาบน้ำเนี่ยเออเอ
โอ้หมายถึงดูเสร็จครับ
อ๋อ
อื
อ
ม
ว้าย
เกือบแล้วเชียว
ครับผม
แล้วสำหรับคู่เราล่ะคู่ตุกาอืม
ครับผม ก็เป็น อะไรเรียกว่าขายของกัน
อ่า
อืม
เป็นเป็น love scene ที่มาจาก
ได้ครับ
เดือนมหาลัยดีกว่า
อ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ืมเดือนมหาลัยคือต้องบอกว่าเดือนมหาลัยมันดีอยู่แล้วนะฮะแล้วแบบแล้วแบบเราเรา
อืม
เล่นของสูงเลยเนาะเราเนาะ
เข้าสู่เข้าสู่ก็คือมันจะเป็นความรักสไตล์แบบนุ่มนวลก็คือพี่พักกับ
เออ
อืม
พี่ม่อนจะเป็นทางอ่าดุดันแซบไปแล้วทางนี้ก็จะเป็นแบบนุ่มนวล
ก็อย่าทะนุถนอมน้องเดี๋ยว
อื ม
เออ
น้อง
แต่ก็ไม่นะฮะไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ทะนุถนอมขนาดนั้น
ก็บางบางครั้งก็ปล่อยตาม feel ไม่ถนอมมาก
อ่า
เออมีมีหลุดมีแบบไม่มีเล่นกันบาดเจ็บเนาะไม่บาดเจ็บมาก
ใช่ครับ
โอ้
อาจจะบากปากนิดนึง
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ทราบดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะอืมเดี๋ยวก่อน
เออบาดปากนิดนึงว่ะเออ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 อันนี้ต้องรอดู
ครับผม
ก็ต้อง
ครับผม
พูดเราเหรอพูดเราพูดเรา
รอดูใช่ครับ
โอ้โห
เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่ารักครับ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
คือเป็น
แต่ puppy love
แล้ว
ความรักที่แบบแอบแอบชอบอะไรอย่างนี้
หรอ
อื
puppy love อะไรอย่างเงี้ย
ม
ครับ
แอบชอบ
แอบชอบ
โซน
เพื่อน
แต่ยังไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
อ่า
หลังๆเริ่มรู้ยัง
คือรักข้างเดียวดีกว่าอะ
ก็
ไม่บอก
เริ่มรู้แล้วแหละ
เอ้ย
เขาจะ spoil เราไงเขาจะ
อืม งั้นรอติดตามได้เลย
ใช่ฮะต้องรอติดตามครับ
อยากให้ผม spoil บ้างนะ
โอ้โห
เออโอ้ย
อย่าเลย
ต้องรอดูเลย
ดู
เดี๋ยว
ต้องรอดู
มันมีหลาย
ก็เห็นแล้ว
หลาย dynamic เนาะต้อง
ครับผม
ครับ
รอติดตามกันอ่ะส่วนวันนี้ค่ะเห็นว่าจะมีโชว์มีอะไรต่างๆด้วยเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะที่จะ
ครับผม
โอ้
ต้อนรับแฟนๆที่มีทั้งแฟนไทย
อืม
inter fan ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับก็เป็นการโชว์เพลงของของในซีรีส์เรา
พวกเราพวกเราครับผม
ของเราใช่
เนาะครับ
ครับ
ครับ
ผม ก็พวกเราก็ทำการซ้อมมาค่อนข้าง
ครับมีการฝึกซ้อมระดับหนึ่ง
ตั้งใจ
อืม
ทั้งกลับไปที่บ้านซ้อมแล้วก็ไปซ้อมที่ห้อง
ตั้งใจ
ครับ
เต้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ครับผมใช่
หลับก็ฝันครับ
หลับหลับฝัน
ฝันว่าเต้น
ใช่ฮะ
ฝันฝันว่าซ้อม
อยู่ฝันว่าเต้นอยู่
เต้นอยู่
อยู่
โอ้โห
ใช่ฮะ
ใช่
ก็คือมุ่งมั่นมากสำหรับวันนี้
ย
ใครตัวตึงสุดคะในนี้
ฮะ
<laughs> โอ้ต้องบอกเลยว่าตึงทุกคน
โหตึงทุกคน
ตึงทุกคนฮะ
ครับ
เออเรื่องของตึงไง
ใช่ฮะ
ตึง
ตึงไง
หมายถึงหมาย
ซ้อม
ขาครับ
ถึงแบบ
ซ้อมมาเนี่ยครับ
แขนขาเลย
ก็คือพันกันหมดฮะไม่สนิทกันเลยฮะร่างกาย
ไม่ยืดใช่ฮะ
แต่ว่าวันนี้ตั้งใจเนาะตั้งใจทำให้
ตึงหมด
ครับผม
เต็มที่
ใช่ครับใช่
แน่นอนครับ
อืมมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆทั้ง inter fan และแฟนไทยที่มาร่วมในงานวันนี้บ้างคะ
ก็ครับ
ครับก็มันเป็น อี พี แรกที่จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกว่า first impression เนี่ยมันจะต้องดีมากแน่ ๆ เลยครับ
ครับ
ครับ
ผมอยากให้ทุกสิ่งที่ผมทำออกไปหรือว่าทุกคนทำออกไปเนี่ยมัน
ครับ
มันได้ทำให้ทุกคนที่เข้ามาดูอะรู้สึกดี แล้วก็วันไหนที่คุณรู้สึกแย่ เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขในวันนั้นก็ได้ครับ
ครับ
อืมครับ
มีอะไรจะบอกแฟนๆไหม
ครับผมก็อยากบอกแฟนๆนะครับว่าสนับสนุนพวกเราด้วยเอ็นดูพวกเราเยอะๆนะครับเพราะพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเพื่อผลิตผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็อยากจะเป็นอีก
ครับ
ความความสุขเล็กๆแล้วกันของตัวผมว่าแบบการที่ผมได้มองไปแล้วเห็นทุกคนแบบชื่นชอบชื่นชมมันก็เป็นความสุขของผมแล้วครับ
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้เป็นอยากให้ฝาก
ใช่ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะว่าสามารถรับชมได้ทางทีวีช่องไหนหรือว่า
อื ม
ที่ออนไลน์ยังไงบ้างค่ะ
ครับ
ครับผมก็แน่นอนครับผมนะครับสำหรับ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ รับชมได้ทุกวันอาทิตย์ห้าทุ่มตรงนะฮะ
ครับ ครับ
ทางช่อง เก้า M C O T เอช ดี กด สามสิบ นะครับหรือว่า
ครับผม
YouTube กองทัพ Channel ครับผม และสำหรับใครที่อยากดู uncut นะครับ ดูได้ที่ Viu ครับ
ครับ
แล้วก็กองทัพ
ครับ
Family นะครับสำหรับ International Fans ทุกคนครับผม
อืม อืม
ครับ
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 มีอะไรอยากจะบอก international fan ไหมคะสักหน่อย
ก็โอเคเออ
ฝั่งท้ายฝั่งท้ายฝั่งนี้หน่อยไหม
อ่ะ ผมผมพูดสักหน่อยละกัน
โอเค
อ่าโอเคโอเค
ก็ for international fans นะครับผม
ได้ครับ
uh, thank you for your uh, supporting, always supporting us and Doctor's Mine series. uh, we hope this series gonna make you happy and um, we do our best for the best that we can do and hope you love Doctor's Mine and please play train uh, for supporting us. Thank you so much ครับผม
มีไหมคะเสริมไหมคะ
ฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้
ครับมาสามสองหนึ่งคำสมิดา
อืม
เชียร์เชียร์
เออมีไหม
ง่ายง่ายเอาไปเล่นไปหมดแล้วอะ
ฮะ
อาริกาโต
เออ
อาริกาโต
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปเก็บภาพนิดนึง